มากทุกคน อร่อยมากทุกคนดูสิ รสมากลูกค้ามาตลอดเลยฮะ ชอโภชนาทุกคนดูสิ นี่ฮะมาตรงนี้นะทุกคนถ้าเกิดเรามาทางท่าแพใช่ไหม ก็จะเลี้ยวมานี่เลยฮะแต่ถ้าก็ตรงไปนู้นก็ไปนิมมานนะเดี๋ยวเราจะไป Manifesto ต่อทุกคนเป็นร้านคาเฟ่แบบแนวฝรั่งเลิศฝรั่งหลงไหลมากแต่แนวแต่ที่เรามาชอโภชนาเพราะมีแนวแบบว่ากันเองอีกแบบหนึ่งนะฮะทุกคนนี่ฮะดูสิว้ายน่าทานมากทุกคนจ๋า นี่ฮะ ลูกค้ามากันแบบ ไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะตรงไปก็ประตูสวนดอกเลี้ยวไปก็นู่นโรงพยาบาลสวนดอกไปเลยทุกคนจ๋าแต่ที่แน่ๆคือเราเจอร้านที่ดีก็คือชอโภชนาอร่อยนะฮะทุกคนอร่อยมากค่ะทุกคนขนมจีบก็อร่อยข้าวหมูแดงหมูกรอบไก่ย่างไก่อะไรก็ว่าไปหน้าหมูแดงนะทุกคนนี่ฮะ เลิศมากค่ะทุกคน นะฮะ เลิศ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  นะฮะ ไปที่เราไปแซ่บต่อเราต้องเช็คอินที่โรงแรมลาบานุยฮะทุกคนลาเบลนุยฮะ บรรยากาศร้านจะเป็นกันเองมากบริการน้ำฟรีนะฮะชอโภชนา เนี่ยฮะทุกคนเราไปแล้วนะเพราะว่าต้องรีบไปเช็คอินฮะที่นิมมานนะฮะทุกคนนี่เรามาเจอร้านโอ้ยอร่อยมากทุกคนนี่เราเลี้ยวขวาไปแต่ถ้าตรงไปไปสวนดอกนะอย่าหลงทางนะฮะ ถึงบอกไงว่าฟ้าดินเนี่ยส่งให้เจอสิ่งดีๆกับช่องของเราช่องเราเป็นช่องเล็กๆไปเรื่อยๆก่อนนะฮะคนติดตามก็เนี่ยหามีคนบอกด้อยค่าว่ามีคนติดตามแค่ 3,000 คนเองเพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นแสนคนเขาถึงจะให้ไปถ่ายออกโปรโมทได้เราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนถูกไหมอย่างร้านเนี่ยหาชอโภชนาเขาก็ใจดีนะเขาบอกว่ามานะถ่ายขออนุญาตถ่ายได้ไหมเขาบอกถ่ายได้ก็ถ่ายเหมือนคนทั่วๆไปถ่ายนั่นแหละเขาแต่ยังไงก็ตามคนทั่วไปไม่ทั่วไปอะนะฮะเราก็ต้องขอเขาก่อนถูกไหมเพราะบางร้านเขารังเกียจเดี๋ยวเราไปลงซีซัวเขาหาว่าได้รับอนุญาตถ่ายแล้วหรอนึกออกไหมเอารูปร้านเขามาออกงั้นบางร้านเขาจะรังเกียจช่องเล็กๆฮันถึงบอกว่าต้องขอบคุณทุกร้านที่ออกช่องนี้โรงแรมทุกโรงแรมไม่ว่าจะดูซิตาไรริเวอร์แควบิดรีสอร์ทโรงแรมเพร์ลวิลล่าหัวหินสวยๆอลังการแล้วก็โรงแรมหลากหลายอีกมากมายให้ความมีน้ำใจให้เราได้ไปถ่ายโลกรู้ว่าร้านเขาดีโรงแรมเขาเลิศจริงๆไม่ได้มาปกปิดนะฮะเราบอกต่อสิ่งดีๆถ้าเกิดเขาให้เราถ่ายเราก็จะถ่ายฮันถึงบอกเราไม่น้อยใจหรอกครับใครรังเกียจช่องที่มีคนติดตามน้อยๆเราให้กำลังใจกันนะครับทุกช่องเลยวันหนึ่งเราอาจจะมีคนเป็นหลักหมื่นเหมือนเขาก็ได้ถูกไหมฮะฮันเราบอกได้เลยว่าชอโภชนาเนี่ยฟ้าดินส่งให้เรามาเจอแล้วก็เราก็ติดต่อไปนะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดจะ กินแล้วเนี่ยถ่ายออกอากาศได้ไหมให้โลกรู้ว่าอร่อยประมาณอย่างเงี้ยถ้าอร่อยนะถ้าไม่อร่อยเราก็จะไม่ลงให้ค่ะนะฮะแต่ถ้าอร่อยเราจะลงให้อร่อยแล้วดี ทำเลทองนะฮะบริการดีเราลงให้หมดทุกเลยฮะถ้าไม่อร่อยก็ไม่ลงให้ถ้าไม่ดีก็ไม่ลงให้แต่บางร้านเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสเลยนะฮะเขาก็ตัดโอกาสตัวเองเขาไม่สนับสนุนช่องเล็กๆอ่ะพูดง่ายๆเราก็น้อยใจงั้นเดี๋ยวเราไป Manifesto ทุกคนเป็นคาเฟ่ที่ฝรั่งตึมตึมตึมใครอยากได้ฝรั่งหล่อๆหล่อๆใครฝรั่งคุณภาพคุณภาพแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ไปกินเขาบอกว่าดีมาก Manifesto แล้วก็หลังจากนั้นก็เช็คอินที่โรงแรมนะฮะลาเบลนุยเอ้ยชื่อแบบฝรั่งเศสมากๆเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปแล้วเก็บเมมเอาไว้ถ่ายนะฮะทุกคนจ๋าอย่าลืมมาเชียงใหม่ต้องนึกถึงช.โภชนานึกถึงช่องนี้เลยนะฮะเข้ามาดูได้ว่าเรามาพักที่ไหนเดินตามรอยมาได้เลยทุกคนจ๋าจะได้แบบว่าสนับสนุนร้านดีๆร้านอร่อยอร่อยโรงแรมดีๆที่น่ารักน่ารักนะคะเดี๋ยวเราไป Manifesto จ้ะทุกคนจาก Manifesto เลิศมากเขาบอกว่าอาหารอร่อยมากเป็นแนวแบบอาหารเช้าฝรั่งด้วยนะเป็น breakfast all day แต่ถ้าใครชอบแบบไทยๆก็นี่ค่ะ ช.โภชนาอยู่ตรงนี้ นี่เลยทุกคน ช.โภชนาข้าวขาหมูกรอบขนมจีบข้าวหมูแดงหน้าไก่ย่างข้าวยำบะหมี่ทำเองหมดเลยก๋วยเตี๋ยวกุ้งเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีทุกคนป่ะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ต่อนะทุกคนนะฝากติดตามขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เราจะทำความดีไปแม้จะยากเราก็ต้องทำค่ะทุกคนบอกต่อสิ่งดีๆให้กันนะครับ